Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สวัสดีมากครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามารีวิวในการในผมในส่วนของกองหลัง speed นี่ครับผมอ่ะก็รีวิวสองตัวไปเลยละกันครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคูซานอฟแล้วก็ฟานเดอเฟนนะครับผมก็สองตัวนี้เป็นนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอันดับแรกก็ตั้งในส่วนของ Individual แบบนี้ไปนะครับผมก็เน้นตั้งรับสองตัวนะครับผมแล้วก็ใช้กลางรับลงมาเล่น deep line ต่ำนะครับผมสำหรับมาเกเรเล่แล้วก็ พัทจิเวียร่านะครับผมโอเค ส่วน ฟานเดอเฟนเนี่ยผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับค่าพลังที่ได้ก็จะเน้นการโหม่งนะครับการรับรู้เกมรับนะครับพวกเกมรับก็จะประมาณแปดสิบ บวกๆนะครับแล้วก็มาเน้นที่ความเร็วนั่นเองนะครับเก้าสิบห้าความเร่งแปดสิบนะครับการกระโดดแปดสิบสองนะครับการปะทะเก้าสิบพลังงาน เก้าสิบเอ็ดนะครับก็คือ stamina เหลือๆนะครับผมเล่นทั้งอ่าเล่นได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับผมสำหรับมิกกี้ฟานเดอเฟนนะครับส่วน skill เนี่ยพี่ยังไม่ได้เพิ่มนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ skill ส่วนตัวเนาะนะครับก็ไปหาเพิ่มมาแล้วกันนะครับสำหรับ skill กองหลังนะครับผมอ่ะวิธีการนับก็จะเป็นแบบนี้ครับห้า สิบสอง สามแล้วก็ อ่าห้า สิบสอง เก้าแล้วก็ สามนะครับไม่ใช่แปดนะโอเคอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับมิกกี้ฟานเดอเฟน แล้วก็ในส่วนของคูซานอฟนะครับผมตัวนี้ก็มากับสไตล์จอมทำลาย Destroyer นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะอัพในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับผมอ่ะเกมรับอาจจะประมาณนี้นะครับก็ประมาณแปดสิบขึ้นแล้วก็เก้าสิบเนาะนะครับความเร่งความเร็วอันนี้เก้าสิบได้ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นกองหลังที่มี speed ความเร็วนั่นเองนะครับถ้าเราอัพแบบนี้แล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ยถือว่าโอเคแหละนะครับแต่ว่าจะ ไม่ค่อย balance ดีเท่าไหร่นะสำหรับคูซานอฟนะครับผมแล้วก็การจ่ายบอลอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ skill ก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกันเดี๋ยวไปดูแบบค่า basic basic เลยละกันครับสำหรับสองคนนี้นะครับคูซานอฟแล้วก็ มิกกี้ฟานเดอเฟนนะครับผมการอัพก็จะแบบนี้นะครับสิบ แปด ห้า แปดนั่นเองนะครับก็จะได้แบบนี้นะโอเคใครที่จัดมาแล้วก็อัพตามนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเขากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงวันนี้ขอเล่นลุย rank อ่าไม่ใช่ลุย rank สิเล่นอ่าลีกอังกฤษให้ดูแล้วกันนะผมว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นใช้นักเตะจากอังกฤษนะครับผมอ่ะมาครับเริ่มเกมซาริบาออกมาที่คูซานอฟครับคูซานอฟยังไง เข้ากลางมาที่ซาริบาแล้วมาที่ฟานเดอเฟน ออกไปด้านข้างครับเจเรมี่โดกู โดกูวิ่งนำทางจังหวะนี้โดนตัดเลยครับ แล้ว มาที่คูซานอฟคูซานอฟจังหวะนี้วนไปไม่ถึงเลยครับ แล้วได้เปิดเข้ามาโอ้ไปครับจังหวะนี้ซาลิบา แต่ดีแคไลโยนเข้ามาลูกนี้ได้เด็กโขงแต่โอ้โหชไมเคิลครับสร้างงานให้ของจริงครับจังหวะนี้เชฟกระชอกนะครับผมก็โดนไปครับคูซานอฟตามเก็บครับจังหวะนี้ เขาก็จะเน้นคล้ายๆกับเล่นเป็น แบ็คขวานะครับผมสำหรับการยืน สำหรับแผนนี้นะครับผม สาม สอง สาม นะครับผมเดี๋ยวปาดมาจังหวะนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้จบ แล้วคูซานอฟจิ้มทันครับจังหวะนี้โอ้ปฏิกิริยาเร็วนะครับผมสำหรับคูซานอฟ แต่ว่ามาที่จังหวะนี้ครับ ก็จะไม่ได้เน้นเกมรุกเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นเกมรับเป็นส่วนหลักเลยนะครับนี่คอยเบียดคอยชนได้ครับสำหรับคูซานอฟแล้วก็ฟานเดอร์เฟนก็ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะอ่าเป็นตัวที่คอยโขกคอยโหม่งนั่นเองนะครับสำหรับฟานเดอร์เฟนนะ มาครับคูซานอฟตัดได้ ให้ไป แล้วมาที่เดียบี้ จังหวะนี้ไม่ถึงแรดฟอร์ดเลยครับ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งตามจังหวะนี้ไม่ถึง <laughs> แล้วปาดมาจังหวะนี้ได้ยิงเน้นๆเลยครับแต่ว่าติดเลยครับ โอ้เกือบไปเหมือนกันครับฝั่งเรา มากันที่เดบรอย ชิงกันมา หนึ่งสอง จังหวะนี้ติดซาลิบา แล้วมาที่ฟานเดอร์เฟน ฟานเดอร์เฟนจังหวะนี้ไม่ถึงคูซานอฟมาตามประกบก็ไม่ทันเลยครับจังหวะนี้โดนไปอีกครับไปดูที่แมตช์ที่สองครับโคพาเมอร์ โคพาเมอร์เลาะมาจังหวะนี้ วีเอร่าเข้าประกบไม่อยู่แต่ว่าก็ยังติดเซฟเลยครับ แล้วแทงมาฟานเดอร์เฟนยังไงฟานเดอร์เฟนนี่ครับตัวนี้ก็ดีครับตัวนี้ก็เอาไปคอยจิ้มบอลเลยครับมันตัวสูงใหญ่ครับเบียดได้ชนได้ครับสำหรับฟานเดอร์เฟนเป็นกองหลังตัวหลักได้เลยนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะนะครับดีกว่าคูซานอฟนะนะครับในมุมมองนะครับ เพราะว่าเท้าซ้ายด้วยก็ค่อนข้างหายากเลยครับสำหรับกองหลังที่มีสปีดความเร็ว ก็ออกมาที่จังหวะนี้ครับชิงกัน หนึ่งสอง ไปที่เดียบีครับเดียบีปาดมาเดอะบอยลูกนี้ก็ชาร์จนิ่มๆครับเอาคืนเหมือนกันครับ ขอสักประตูแล้วมาอีกครั้งหนึ่ง คูซานอฟเก็บได้ ให้ไปที่ชไมเคิล ก็เป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีเนี่ยผมไม่ได้ลนลานเท่าไหร่นะสำหรับนักเตะคนนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมสำหรับ เอ ไอ ก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับที่ดีเลยนะครับสำหรับคูซานอฟเนี่ยเห็นไหมนะครับเบียดได้พลิกบอลได้ก็มันจะเป็นสายๆแบบผิวๆเลยครับผมสำหรับคูซานอฟ ส่วน มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยก็จะเป็นสายแข็งๆนะครับผมแล้วก็ชนได้อะไรได้อะไรประมาณนั้นนะครับตามสไตล์ของบิวอัพเลย มาที่จังหวะนี้เบนไฟตัดได้มา หาแลนแทงต่อคูซานอฟอ่าอ่านเกมดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเล่นกันกับฟานเดอร์เฟนครับจังหวะนี้ออกมา ถ้าจะเทียบว่า เหมาะกับการใช้เป็นตัวหลักไหมก็แนะนำเลยเนี่ยผมสำหรับฟานเดอร์เฟนเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องเลยนะครับแต่คูซานอฟเนี่ยก็อาจจะไว้เป็นตัวสำรองก็ได้นะทุกคนอ่าเท้าซ้าย อ่าจอมทำลายที่มี speed อะไรแบบนี้นี่ครับผม ก็ดีอีกตัวเหมือนกันนะครับสำหรับคูซานอฟแต่ถ้าชแนลเลือกก็จะเป็นฟานเดอร์เฟนมากกว่าเลยครับแต่คูซานอฟก็อ่านเกมดีนะครับผมตัวนี้ เอ ไอ ค่อนข้างโอเคเลยดักบอลได้บ่อยครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบอลก็ขึ้นอ่าค่อนข้างขึ้นทางเขาแหละนะของเขาก็มีโอกาสได้ดักบอลค่อนข้างเยอะครับสำหรับการรีวิว มาเดียโล ออกไปเดบี้ มาที่เดบรอย เดบรอยยัดจังหวะนี้ให้ไปที่แรดฟอร์ดแล้วก็ปั่นเลยครับลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกัน โยนเข้ามา นี่ครับฟานเดอร์เฟนก็จะเป็นตัวที่คอยโขกให้เลยครับผมเป็นตัวที่คอยสกรีนนะครับลูกกลางอากาศ นะครับส่วนคูซานอฟเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบคอยตาม ประกบตาม จี้คู่แข่งแหละนะครับผมอ่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับผมก็ดีอยู่ครับนี่นะครับผม อ่าฟานเดอร์เฟนก็ ตัดบอลตัดเกมเคลียร์บอลนะครับผม อ่าเราก็ลองเลือกไปใช้ดูแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวอย่างที่น่าให้คะแนนฟานเดอร์เฟน ไปที่เก้าเต็มสิบแล้วกันนะครับสำหรับร่างนี้นี่ครับ ชนได้วัดได้อะไรแบบนี้นะครับผมอ่า นี่ ฟานเดอร์เฟนก็โอเคเลยนะครับส่วนคูซานอฟเนี่ยเอาไปที่ แปดจุดห้า แล้วกันนะครับ อ่าคูซานอฟเนี่ยก็ได้อยู่แต่ว่าตัวอาจจะผอมบางไปนิดหนึ่งนะครับที่เราชอบกองกลางชอบกองหลังที่แบบตัวสูงใหญ่ครับแล้วก็ชนได้เบียดได้อะไรแบบนี้เข้าปะทะได้แล้วก็มีความเร็วนะครับแล้วมาเลยครับจังหวะนี้โดกูครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับลากจีเข้าใส่ครับ แล้วเชเรมี่โดกูครับให้มาที่เดบรอยเดบรอยเห็นแรดฟอร์ดแบบนี้ก็นิ่มๆไหมจังหวะนี้เดี๋ยวก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้โหวันนี้เกมลุกทางซ้ายมาดีมากๆครับ แต่เกมรับทางขวาก็ยังดีเหมือนกันครับคูซานอฟก็คอยดักคอยอ่านเกมได้ดีนะสำหรับตัวนี้ครับ มิกกี้ฟานเฟนเติมขึ้นมาจังหวะนี้ อาจจะลากไปยิงเองเหมือนในยูฟ่า <laughs> นะครับก็ประมาณนี้แหละในผมสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็รีวิวสองตัวไปเลยครับเอาแบบจบๆครบๆจะได้ไม่ต้องรีวิวหลายรอบนะครับผมอ่ะก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับผมสำหรับนักเตะสองคนนี้ก็แจ่มเลยนะนะครับที่ต้องมองว่าเป็นนักเตะที่ดีควรเก็บไว้ติดอ่าติดทีมนะครับผมอ่ะแนะนำเลยสำหรับคูซานอฟแล้วก็มิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับโอเคยังไงก็เพื่อนๆไปทดลองไปดูกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรสำหรับสองคนนี้นะครับผมก็แจ่มอยู่นะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม